สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ เสียงเจ้าเจ้าจากเขมรอีสานใต้คนอำเภอพลชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ วันนี้เลิกงานแล้วก็จะพาไปตะลุยสวนข้าวโพดนะคะ จะมาซื้อข้าวโพดไปแช่ช่องฟิตไว้นะคะ จะได้กินนานๆค่ะ รอน้องคิดน้อยกับเพื่อนเพื่อนๆมานะคะ เลิกงานถึงบ้านก็บ่ายสามแล้วก็แวะมาเก็บข้าวโพดที่สวนข้าวโพดไร่ข้าวโพดนี่เขาเปิดสี่โมงเย็นนะคะ ตามเวลาของประเทศ Sweden นะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าเขตสวนข้าวโพดไร่ข้าวโพดแล้วนะคะ เดี๋ยวตามไปชมกันนะคะ ว่าเราจะได้ข้าวโพดกี่กิโลนะคะ วันนี้ก็ว่าจะเก็บเยอะอยู่นะคะ ตามไปชมกันเลยนะคะ ตะลุยสวนข้าวโพดค่ะ กับขแมใกล้บ้านค่ะ สวัสดีค่ะ จะพามาซื้อข้าวโพดนะคะ ตะลุยสวนข้าวโพดกันนะคะ แถวเนี้ยค่ะกำลังจะเข้าเขตสวนข้าวโพดนะคะ แต่ต้องรอน้องก่อนนะคะ น้องคิดน้อยขับรถมาไกลนะคะ กับเพื่อนๆเขานะคะ เนี่ยค่ะ สวนข้าวโพดที่มาตะลุยสองสามปีนะคะ แต่ปีที่แล้วรู้สึกว่าไม่ได้มานะคะ ก็ปีนี้ก็มาค่ะ จะตะลุยสวนข้าวโพดค่ะ ปีนี้ค่ะ ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปตะลุยนะคะ เนี่ยค่ะ สวนข้าวโพดมาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวพามาชมวิวก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ วิวสวนข้าวโพดไร่ข้าวโพดที่มาเก็บทุกปีนะคะ แต่ปีที่แล้วก็ไม่ได้มานะคะ เดี๋ยวต้องรอน้องก่อนนะคะ รอน้องคิดน้อยกับเพื่อนเพื่อนมาก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยไปตะลุยสวนข้าวโพดกันนะคะ ลมแรงนะคะ ดูกังหันลมมาค่ะท่านผู้ชมค่ะ พาตะลุยสวนข้าวโพดนะคะ อืมอืมอืมฝักใหญ่ๆนะคะสวนข้าวโพด ฝักใหญ่มากเลยนะคะ จะเริ่มทำการหักแล้วนะคะ หักข้าวโพดแล้ว ไหนขอดูพิสูจน์ก่อนนะคะ อู้กำลังอ่อนกำลังงามเลยนะคะ ไปหาที่ไม่ค่อยรกก่อนกว่าค่ะ รู้สึกว่ารกมากเลยนะคะอู้ รกมากเลย เข้ามาก่อนน้องๆนะคะไม่รอนะคะเพราะว่าเราต้องหักเยอะมากเลยนะคะวันนี้ ว่าสามสี่สิบกิโลนะคะว่าจะหักเยอะๆหาที่ลงก่อนนะคะ หาที่ว่างๆก่อนหาที่วางของก่อนนะคะ กระเป๋าหลายใบค่ะเดี๋ยวจะลุยแล้วค่ะ ลุยเก็บข้าวโพดแล้วค่ะน้องมาแล้วนะจ้าลุยค่ะ
สวัสดีค่ะ มามาหักข้าวโพด
ตัวเล็กเดียวเตี้ยกว่าต้น
เตี้ยกับต้นข้าวโพด
ต้นข้าวโพดอีก
อันไหนอันนี้
ไอ้น้องมาช่วยหักค่ะจะเอาสักสี่ห้าสิบกิโล โอ้ยตายตายตาย
เยอะมากเยอะมาก
ไหนดูดิ ฝักใหญ่ขนาดไหนตะลุยสวนข้าวโพดนะคะวันนี้ค่ะ พาน้องสาวมาตะลุยสวนข้าวโพดดูฝักเท่าขึ้น
ใหญ่มากอันนี้
ยาวกว่าคน
ใหญ่มาก
สูงถึงไอ้ยกถึงเอวเลยเดี๋ยวค่อยไปแกะเปลือกกันเนาะ
จ้ะเดี๋ยวค่อยไป
เราพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลว่าจะมาอยู่
พี่เปิ้ลว่าจะมา
แดดดีนะปกติฝนตกตั้งแต่วันเสาร์ที่แล้วนะคะ
ดกมาก
วันนี้แดดเป็นใจนะคะฟ้าเปิดค่ะ
ฟ้าเปิดฟ้าเปิด
ได้มาตะลุยสวนข้าวโพดกับน้องๆนะคะ
ได้ไงถูกปะ ฮะ
คิดของนางนี่
ไม่เอาไปหนูหนูเอาไม่เยอะหนูจะเอาแค่ไม่กี่โลช่วยหักพี่ก็ด้วยเออเออหัก
กองกองไว้นั่นแหละเดี๋ยวพี่ไปแกะเปลือก
ทีละนี่นะนี่นะคิดมันได้หน่วยใหญ่
ตะลุยสวนข้าวโพดกันนะคะวันนี้ค่ะโอ้ดูน้องมานะคะ
มาค่ะมาเก็บข้าวโพดค่ะ
เก็บข้าวโพดกันนะคะวันนี้นะคะนางนี่อันหนึ่งนี่ นั่นแหละหัก
โอ้นี่เด็ดดูอะเราไปเมืองข้ามทางไกลดูอะโอ้มันดู
อืม วางตรงนั้นแหละ โอ
อืม
้
ไม่ต้องให้ดูเนื้อข้างใน
ยบรรยากาศเป็นใจ ดูน้อง แกะให้ดูนะคะโอ
สาวโคราชนะคะ
้ สาวโคราชงามมากเลยงามทั้งข้าวโพดงามทั้งคนหักข้าวโพดนะคะ
ค่ะค่ะ มาดามมาดาม
พี่เปิ้ลจะมาแล้วเริ่มร้อนแล้วนะคะท่านผู้ชม ดูแดดนะคะ
ที่นี่นะบ้านอะไรนะ
ดูกังหันลม
บ้านอะไรนะ ที่นี่นะ
อุบลค่ะ
อุบลค่ะ พี่นี่นาพี่นาไม่เห็นหน้าหน่อยเร็ว
อ๋อสาวอุบล สาวบุรีรัมย์กับสาวโคราช
สาวอุบล
<laughs> วันนี้ได้มารู้จักกันนะคะสาวบุรีรัมย์สาวอุบลได้ปะทะกันอยู่ที่สวนข้าวโพดนะคะตามค่ะ
ตามตามสาวอุบลค่ะ
ฝั่งนู้นก็สาวโคราชนะคะออกไปทางนู้นแล้ว
สาวอุบลนะคะ
ตามวิธีหักข้าวโพดค่ะ
โอ้ยฝักงามๆด้วยนะ
โอ้ยอย่างนี้ได้ไหม
นี่อันนี้งามนี่ไอ้ป้อมๆเนี่ยได้จ้ะ
พี่นี่นาเลยนะ
ตัวนี้ใช้ได้
มันห่าง
วิธีข้าวโพดนะคะสองเลยค่ะ หนึ่งฝักเอาต้นนี้สองค่ะไม่ต้องไว้ทำพันธุ์แล้วนะคะ ชั่งกิโลนะคะกิโลละสิบแปดบาทนะคะปีนี้นะคะปกติปีก่อนๆโลละยี่สิบ ปีแรกที่มาซื้อคือโลสิบห้าโคนนะคะ แล้วปีหลังๆก็โลยี่สิบปีนี้ลดมาเป็นสิบแปดโคนเหมือนเดิมนะคะสิบแปดโคนกี่บาทบ้านเราเนาะ เจ็ดสิบบาทหรือเปล่า น่าจะเจ็ดสิบบาทช่วงนี้ โอ้ไม่ต้องไปไกลนะคะวนซ้ายวนขวามาอยู่ที่เดิมนะคะ
หักแป๊บเดียวเองนะคะ หักแป๊บเดียวเองนะ
ห้าสิบโลแล้วมั้งคะเนี่ย
ถึงยังคะ หนูเอาแค่ห้าโลค่ะหนูเอาไม่เยอะ หนูเอาถุงมาอันเดียว
ดูสิน้องเอามากองไว้ให้ค่ะ เอาห้าโลใช่ไหมเนี่ย
จานนี้เอาห้าโลแค่เอาไม่เยอะ
โอเค เดี๋ยวตะลุยสวนข้าวโพดต่อก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยมานั่งแกะเปลือกบางๆนะคะจะได้ชั่งกิโล น้ำหนักจะได้เบา ลงนิดนึง
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก โอ้โห ไปตะลุยกันต่อนะคะ
มาเลย
เทเลยนะท่านผู้ชมค่ะ มาเด้อค่ะ
มีท่านผู้ชมด้วย
ท่านผู้ชมบ่มีไผชมก็ชมคนนี้
กรอบขนาดนี้ก็ได้เหรอ
โอ้ โหเต็มเลยนะคะ โอ้พี่ นาง เนี่ย ห้าสิบโลแล้วมั้งนี่ดูอะ แป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียวเองนี่ยังเก็บไม่อิ่มเลย
เอ้ยอย่าพูดห้าสิบโล
ยังเก็บไม่อิ่มเลยห้าสิบโลแล้วเนาะ
ว่านี่มัน
ทีดีพี่ก็เลยนั่งแล้วเดี๋ยวนี้ พี่นั่งอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวนี้
หักข้าวโพดมาแล้วนะคะทั้งเปลือกนานาทั้งก้า เนี่ย
จ้า
ห้าสิบแล้ววะนี่
ห้าสิบแล้วนี่
ไม่รู้
วันนี้เชิญมา
บอกน้องค่ะน้องช่วยหักหักใหญ่เลยอ่ะมาอีกแล้วค่ะ หอบมาอีกแล้วค่ะว่าจะเอาห้าสิบกิโลนะคะคอยดูว่าจะได้กี่กิโลนะคะมาอีกแล้วค่ะหนึ่งวาง สอง
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวนะคะ
ว้าทำไมมีแต่ปากใหญ่ๆตรงนั้นอ่ะ
อุ้ยฝักใหญ่มาก
เอาหาอะไรปูนั่งวะ
เอา
พี่อ้อคุยกับใครอ่ะ
อันนั้นต้องคุยกับใครเนาะ
พี่อ้อคุยกับใคร
บ้านเหมือนอยู่เมืองไทยเลยไม่เหมือนอยู่
อ๋อ
Sweden เลย เหมือนอยู่ในป่าบ้านเราเลยใช่ไหม
มานะคะมาแกะข้าวโพดกันนะคะ
ดูนี่
นั่งยองๆไม่ปวดเข่านี่
นะเดี๋ยวเราเอาเปลือกข้าวโพดนั่ง
ตอนนี้จะทำการแกะข้าวโพดแล้ว อันนี้รู้สึกว่าอ่อนนะเนี่ยถ้าไม่ป้อม
น้องคิด
เอานี่
อ่ะเออ
ทำอย่างนี้ก่อนบ่
ไอ
ฮะ
แกะอย่างนี้ก่อนบ่
แกะหนูจะแกะ
ตีนางเก็บมาแต่อ่อนๆพี่ว่าแล้วเขียวขนาดนี้ไม่เหลือดอกด้วยมีแต่อ่อนๆเอออ่อนหมดเลยเด็กเองน่ะไม่ถึงนี่ยังเหลืองนี่แบบนี้
นี่ โอ้ อ่อนอ่ะ โอ้
อืม
โอ้ยเอาป้อม
ที่เนี่ย
ปอกขนาดนี้เก็บไหม
ต่อไปนี้รับจ้างรับจ้าง
พอดีแหละ
พอดีเลย
รับจ้างหักข้าวโพดได้แล้ว ต่อจากนี้ไปรับจ้างหักข้าวโพดได้แล้วมีประสบการณ์ตรง
โอ้ถ่ายวิดีโอ น้องก็ถ่ายทำวิดีโอนะคะ
โอ้ยแกะมาเจออันอ่อนดูอ่ะ
มาดูทีมงานนะคะ
บอกแล้วเขียวๆอย่างงี้จะเหลือนี่
หวานมาก
ใช่ไหม
ทีมงานค่ะ
ข้าวโพดครับข้าวโพด
ค่ะ
น้องน้องกินดิบๆด้วย
หวานมาก
เพิ่นหิวเขาวได้หนูเพิ่นกินอย่างนี้
อะไร หวานมากค่ะ
โอ้ยนี่นี่นี่ดูฝีมือเขาเก็บข้าวโพดอ่ะ
อืม
ไม่อยากจะบอก
หวานจริง
โอ้ยแดดก็ดีนะคะแดดฟ้าเปิดฟ้าเปิดนะคะวันนี้ปกติก็
เนาะ
เป็นญาติหมอชะลอ
ฝนตก
ข้าวโพดอย่าง ฝักอย่างสวย
อ่าดูอันนี้นะสิ
ลุยค่ะ
อยากจะบอกว่ามัน
อันนี้มันน่าจะผัดกินได้นะสินี่
เอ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 งเองอยู่ Sweden จริงๆเนี่ย
โอ้ยอย่าพูดเลยนะเขาว่าเมืองนอกอันนี้อยู่บ้านนอกเลยนี่
เนาะ
หนูหนูยังสับสนอยู่เลยค่ะว่าเองอยู่
เอา
Sweden จริงๆนี่
เอาเราไปหาเห็ดแล้วก็ยิ่งหัวเราะเขาบอ
อยู่บ้านนอก
ใช่
กว่าเมืองนอกเลยไปนั่งหา
อืม
ใช่
เห็ดในป่า
แล้วตอนแล้วตอนพี่นี่นาถามเองจะไปฮักข้าวโพดไหม
ถ้ายาวๆอย่างนี้มันจะอ่อนๆ
หนูนี่รู้สึกว่าเหมือนอยู่บ้าน
อืม
อันเดี๋ยวเอาแบ่งไว้ให้หนูแนงลง
เหมือนอยู่บ้านเลย
เออใช่
ก็ได้
เดี๋ยวพี่จะเอาอันนี้อ้วนๆจะมาบอก
อ่อน เออ
โอ้ย
หวานมาก
ถึงเวลาแกะข้าวโพดแล้วนะคะท่านผู้ชม
ความหมูเด็กบ้านไร่
โอ้ยหวานหวานนะ
โอ้กินปวดท้องเลยนะ
อะไรอีกเนาะ
คุณจะท้องอืด
ไอ้ตัวเล็กมันนั่งกินดิบนะคะ
ข้าวโพดนะไม่กินมันท้องอืดเด้ กินดิบๆน่ะ
มันหวานมันกินได้อยู่แต่เยอะมันจะปวดท้อง มันหิว โอ้ดูยังงามเลย
น้ำก็ไม่เอามา
โอ้
<laughs> น้องกินโชว์นะคะข้าวโพดดิบโชว์นะคะทำงานไม่กินข้าวกินปลากันนะคะไม่ได้พกอาหารไปที่ทำงานเลยนะคะ
อืม
หมู
ใส่แมสไม่ใช่กันโควิดนะคะเพราะแพ้ แพ้
แพ้คุณ
ฝุ่นแพ้ เกสรข้าวโพดนะคะ
โอ้ย
คันนะ
หวานมากค่ะ
มาก confirm
confirm
เอา
สดๆจากสวน
ปกติ ถ้าพี่เปิ้ลมานะพี่เปิ้ลจะบอกเอาแค่สิบโลนะคะหักไปหักมาสามสิบกิโลค่ะ
ขออนุญาต
เดี๋ยวไก่หักเร็วมาก
ขออนุญาตแกะ
หักแบบไม่ปราณีประสายเลยนะโอ้ยตายแล้ว
เปลือกข้าวโพดก่อนนะคะเดี๋ยวต้องไปชั่ง
อุตส่าห์จะแช่ฟิตนะนี่
เขามาชั่งเขามาเก็บก่อนเก็บเสร็จแล้วก็ไปชั่งกิโล
หรือเอามีดมาหัก
ว่าเรา
นะ
อยากได้เท่าไหร่
เราหักไปกี่เท่าไหร่ก็ต้องจ่ายเท่านั้นแหละ
ต้องปอกเปลือกก่อน ปอกเปลือกเอาเปลือกออกก่อนค่ะเอาเปลือกออกมันจะได้ถูกๆมันจะได้ไม่ไม่หลาย
โอ้
ไม่นัก
กิโล
ยพึ่ง
มันหวานข้าวโพดไงเนี่ยเองนั่งกินข้าวโพดเฉยเลย
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยงด้วย
อยากเห็น
ฝักงามๆนะคะ
มามามาค่ะมาค่ะ
แกะเปลือกบางๆนะคะเอาไปแช่ช่องฟิตนะคะอุ้ย
รีบมามาช่วยกันหักเด้อ
มีกรรไกรค่ะดูท่านผู้ชม
อ๋อ
เราต้องเอาทุกอย่างที่ขวางหน้านะคะ
โอ้โหน่ะดูพี่น่ะเขา
โอ้ดูอ่ะโอ้เยี่ยมมาก
ดูพี่เขาเขามืออาชีพ
ไปถึงแช่ฟิตเลยลืม
เขามาเขามีกรรไกรมาพร้อม
โอ้ สโนมเตอร์
<laughs> มืออาชีพ
นุ่นโอ้โห โอ้โหจะอ่อนเนาะ พี่
โอ้ยดูอ่ะเนี่ย
โอ้รอเนาะ
ฝากบอกพี่เขย
โอเค
เนี่ยเนี่ยนะ
ว่า ไม่
เอากลมๆโอ้ยอ่อนว่ะทีนี้
ไม่ง้อสวนหมอชะลอแล้วเด้อ
เอาไปต้มกินบอกโอ้ยอ่อนเนอะพลาดนะอ่อน
ว่าทำไมในกล้องพี่อ้อหนูสวยสวย
เอ้า
โอ้ยตายแล้ว
เออก็หนูก็สวยอยู่แล้ว
ชมตัวเองก็เป็น ชมตัวเองก็เป็นไว้
หนูก็สวยอยู่แล้ว
อ่ะจริงนะ
ต้องอย่างนี้สิเนาะ
ในกล้องหนูก็สวยสวยดูสิ
เออ
แสงไงเนี่ย
แสงไงโอพี่
อุปกรณ์นะแสงช่วยไง
แสงไงโอพี่พี่ก็
แสงช่วยเองต้องยอมรับความจริง
แสงใช่ไหมโอ้
แสงส่องไง แสงช่วยได้
อันนี้เพิ่งเลิกงานเลิกงานเสร็จก็มาเลยค่ะ ไม่ได้เตรียมชุดมาสาวๆไปรับ
โอ้ดูสิเนี่ย โอ้ โอ้ละอ่อน
ดูดูดูเนี่ยโคเจี๊ยบโคเจี๊ยบเจี๊ยบ
เราจะทำแค่
หักเป็น
ดู
ฟิตเลย
หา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 ชะลอเอาให้เอาให้ลุงรอดูด้วย
เอาต้มต้มอย่างนี้ เนี่ยแบบเนี้ย
อืม
เด้อ
ต้มต้มข้างล่างที่พี่เท
อย่างหวานอ่ะป้านกบอกเลย
หวานมาก
เออ
confirm
กิโลละกิโลเท่าไหร่นะคะพี่
สิบแปดโคนจ้ะ
สิบแปดโคนสิบแปดโคนประมาณ
เจ็ดสิบบาทอืม
เออเจ็ดสิบบาทบ้านเราอ่ะ
น่าถึงเปล่า เจ็ดสิบห้าเจ็ดสามสิบเกือบเกือบแหละ
เนาะ เอาเราดูเราดูเขาไปหักมา
แปดสี่สามสิบสองอืม เจ็ดสิบ
หักมาประมาณ
คือคือโอ้
สิบโล
แล้วแล้วแกะเรา
แล้วแกะแล้วมานั่งแกะ
แกะแล้วไม่ตัดแบบนี้อีกนะคะ
พี่นากะว่าไปไปบ้านจะไม่ไม่ไม่ทำเลยใช่ไหมนั่น
นี่ ไอ้ ยะ
ไอ้นั่นก็นั่งกินก็ว้า
เราม้วนไม่รู้ว่า
มันกินข้าวโพดหมดฝักเลยดูอ่ะ
โลละ โลละเจ็ดสิบบาทจ้ะ
ดูว่า
เอาไหม
กินข้าวโพดหมดฝักเลยดูอ่ะ
เออ
เห็นไหม
ป้าที่ทง
โลเจ็ดสิบบาทถ้าคิดเป็นเงินไทย
ไปได้ยังไงที่อะไร
นี่โอ้โหสะอ่อน
โอ้ย
สะอ่อนความฟักใหญ่
อาทิตย์หน้านี่
นี่ป้าเจี๊ยบป้าเจี๊ยบ
ยุ่งเลยนะถ้าใครดูไม่ดีเจอแก่เจอเนี่ย
อาทิตย์หน้านี่แก่มากเลยนะนี่
เออเนี่ยมันจะแก่แล้วต้องรีบกินอาทิตย์นี้แหละแก่แล้ว
แก่มากเลยเออ
นี่นี่แหละที่เรามาเก็บพอดีแล้วนี่
แหละ เออเลิศเลิศวันนี้คือวันที่ใช่เลยอากาศดีอากาศก็เป็นใจนะคะไม่ใช่แบบว่า
ใช่ ตอนแรกฝนตกนะ
เออ
ใช่
มันจริงๆมันฝนตก
แล้วที่พี่นี่นาโทรหา
ทั้งสัปดาห์
เอา
หนูอะ
เลยแล้ว
เอาเอาไป
อืม
อยู่ดีวันนี้ก็คืออากาศดีมากเพราะฉะนั้น
นั่งเร็ว นั่งปวด
แต่เขาว่าพรุ่งนี้ฝนตกนะพรุ่งนี้
วันนี้คือวันที่เราจะต้องมา
ตอนตอนที่พี่นาโทรหาหนู
อืม
หักข้าวโพดต่อจากนี้ไปเนี่ย
ตอนที่นั่งอยู่ไอ้รอฉีดยาน่ะ
สามารถรับจ้างได้ทุกงาน
ฝนตก
ฮะ ทั้ง
อุ้ยรองเท้าดูอะ
ไหนเจ
เปิดใส่รองเท้าคอนเวิร์ตขาวมาอีนาง
ฮะ
โอ้ยเนาะ
ตายของขวัญที่ฉันให้ลุยจนเสียเลยขนาดเขาใส่มาเขายัง
รับจ้างรับจ้างหักข้าวโพดรับจ้าง
เขายังเปลี่ยนอยู่กับรถเลย
โอ้ดูอ่ะหนูก็
เออ
ตาย
ลืมหนูมีหัวบูทอยู่ในรถอยู่นะ
โอ้ยทำได้ทุกงานแล้วต่อไปนี้
กำเวนเลย
โอ้ยจำ
ลืมคิดได้เลย
โอ้ดูมันหักข้าวโพดไอ้เอาเอาแต่
เดี๋ยวขอทำงานก่อนเนาะขอทำงานก่อนเนาะสาวๆคิดถึงคิดถึง
เอาแต่ เอาแต่เด็กๆเหมือนมันเลยดูอะ
พี่นี่นะ
เออ
ขนาดแนะนำเลยดู
bye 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 จ้า
พี่นี่นะ
หักข้าวโพดไอ้โอ้ยเอาไปเองรถนี่นะ
ที่หนูช่วยหัก
เอาพอๆกันนั่นเอง
อ๋อมันยิบมาอันนั้นยังดีกว่าดู
ไม่หยัง
เอาของพี่นายนั่นกว่า
บอกว่าอย่าเอาอันเขียวเอาป้อมๆ
อะไร
ได้ลูกอ่อน
สั้น
อืม
นี่ดอกรู้อ่ะ
ๆดูมัน มันกินจนหมดฝักแล้วมันกินจนหมด
มีปลาแหละ
ดูว่า
ฝักแล้วเฮ้ย
ก็นั่ง
บังบัง
มืดมาแล้ว
นั่งกินให้พี่เลยเสีย
ก็หนูอีก
กำเวนมีแต่คนหักออกไป
เอา ทีนี้เอาเอาไปต้มให้
โอ้ยนั่งกี่ชั่วโมงแล้วชั่วโมงครึ่งแล้วนะคะท่านผู้ชม นั่งชั่วโมงครึ่งแล้วนะคะยังไม่เสร็จเลยเอาเมียพี่ได้หลายถุงแล้วเด้อ
บองได้เยอะยัง
ได้เยอะ ใครโทรมาน่ะเสียง เสียงฝั่งนู้น เสียง Messenger ใคร นึกว่าของพี่
ของวาระ
ไหนของพี่เปล่าวะ ไม่ใช่นะ
มันก็
นึกว่ามีคนโทรมานะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ นั่งผักข้าวโพดแล้วก็มาแกะนะคะ โอ้ยโอ้ยยี่สิบกิโลแล้วนะคะประมาณนี้น่าจะยี่สิบโลแล้วนะคะ เต็มเป๋าแล้วค่ะอู้นี่นี่ พี่คิดว่าน้อยนะนี่แต่ว่าไอ้จ่ายเงินจ่ายได้แต่ไม่มีที่แช่เอาเนี่ยเดี๋ยวพี่จะได้ไปหักอีกรอบเองแกะเร็วๆว่าเองมัวแต่สำอางอยู่นั่นเลย มันจะหมดเวลาจะหกโมงแล้วนะ
จะหกโมงแล้ว อีกครึ่งชั่วโมงเอง
อะไร ห้าโมงครึ่งเลยนะ เงียบเอ้ยยังยังไม่ได้เยอะเลยนะ ในกันไกลหายอุปกรณ์
กันไกล กันไกลอยู่กับบองนั่นแหละ
รู้แล้วอุปกรณ์ที่หายไปไหนหมดแต่เทศอยู่นะ
นั่น
โอ้ยนั่ง
แป๊บ
จนลืมเวลาเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะฟ้ามืดมาแล้วนะคะ ฟ้ามืดมาแล้วค่ะโอ้ย
เสียงคนมาไล่ป่ะ
ดูน้องเขาเก็บมาให้นะคะเดี๋ยวไม่อยากดูเลยค่ะมันเก็บมาสวยมากอ่อนเหมือนอายุมันเลยนะคะท่านผู้ชม ดูสิคะ ข้าวโพดมันนั่งเอ้า กิน
มืดมาแล้วมืดมาแล้ว
มืดมาแล้ว
มืดมาแล้วไงอู้ จะทันไหมเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
ฝนจะมาแล้วนะคะอุ้ยอุปกรณ์พี่เยอะมากเลยค่ะเดี๋ยวหาย
เก็บก่อนเก็บก่อนด้วยเดี๋ยวหาย
ไอ้นั่นไม่เท่าไหร่นะคะกลัว กระเป๋าตังค์ค่ะเดี๋ยวไม่มีจ่ายเขานะคะ หมดหรือยัง โอ้ยเนี่ยยังมีกระเป๋าอีกอันนึงเนี่ย
ยังไม่เต็มเลย
ทำไมได้น้อยจะว่าหมดเวลาก่อนแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ
เนาะ
หมดเวลาก่อนแล้วนะคะ
เนี่ยพอละ รู้สึกเตรียมโชว์แล้วนะถ้าอยู่อีกนะเดี๋ยวจะได้เยอะอยู่ดี
อู้มันอ่อนมากเลยนี่จริงๆนะดูอ่ะ
อ่อนนะก็หัวไอ้นี่น่ะ
มันเหมือนต้องย้ายสวยอยู่
ได้อยู่นะแต่มันอ่อน
เออได้เย็บจริง
แต่เปลือกมันเยอะเหมือนมันยังไม่ใหญ่
จะหมดเวลาแล้วค่ะปกติก็จะเอาอีกนะคะ
ถ้าถ้าเกิด ถ้าเกิดอาทิตย์หน้า
เนาะ
โอ้ยดูพี่เขาเคยมาอีกรอบแล้ว
น่าจะ perfect แต่มันจะมีบาง ฟักที่แก่แน่เลยอาทิตย์หน้า
ไม่ค่อยเลย
โอ้นี่นะ โอ้ my god
เอามาแค่นี้แหละพอแล้ว
แล้วหมดเวลาพอดีเลยช่างเสร็จหกโมงเย็นเขาจะพักเขาไงเขาเลยหมดเวลาก่อน
เดี๋ยวเรามาอีกก็ได้ เดี๋ยวเรามาใหม่
เปิดสี่โมงปิดหกโมงเย็นนะคะ
มาจนเขาเลิกเก็บ
คิดดู
มีที่แช่ไหมเหนียง
โอ้ ของเหนียงไม่มีเนียงถึงเอาไปแค่นั้น
โอ้เอ็ง อัดอะไรวะขนาดมีตู้นั้นไม่ใช่เหรอ
เนียงกับข้าว นี่หนูอัดกับข้าวตอนไอ้โควิด
เอ็งหิ้วไว้ที่ตัวนี้ใช่ไหม
ได้
เอ็งหิ้วไว้ที่ตัวนี้แต่มีกิโลไม่สนใจหรอกหิ้วตัวมีเปลือกอยู่นี่
เดี๋ยวหนูไม่หิ้วให้ เดี๋ยวหนูหิ้วให้
นี่หนาเต็มยัง
เออ
เห็นไหมพอดีแล้ว
ตอนที่ว่าไอ้โควิดไงเนียงก็เลยซื้อตุนไว้เยอะกับข้าวในตู้
โอ้ย
นี่ไม่ใช่เลยนะซื้อไปแจกเขา
นี่เหมือนกันเลยเขาฝาก
พี่ก็ว่าจะเอาไปให้อนุจังอยู่
สามสี่ห้าคนแล้วนี่
เพื่อน
ไอเรื่องมันหมดเวลาเร็วเถอะวะ
สนุก
ยังไม่ได้ไปหักอีกรอบเลยหักแค่รอบเดียวเอง จอดเลย
ไอ้ไหม
อันนี้เลยใส่ก็นี่เลยเนาะมีเปลือกไอ้นั่นเอาไปต้มกินเย็นนะ
อืมนั่นไงยังมีคนมาหา
มีคนมา
ต้มเย็นนี่
คนทางไกล
ไม่ใช่เขามาไล่เองนี่นี่นะ
บอทำไมมาไล่
ยังไม่เคยไล่หรอกไล่ฉันเอาไปฉันไม่จ่ายตังค์ฉันก็ทิ้งอยู่ก็นี่เลย
ไล่ก็ไม่ไป
ไหนก็ไม่ไปเว้ย
ไล่ก็ไม่ไป
ถ้าแกไล่ฉันตอนนี้ฉันทิ้งอันนี้หมดเลยนะฉันไม่จ่ายตังค์นะเสียไม่ใช่ความผิดของฉันนะ
เดี๋ยวไม่สั่ง เดี๋ยวไม่สั่ง
เอาไม่แกไม่ไล่ดอกแต่ว่าแกรู้ว่ามาเอาเยอะ
โอ้อันนี้สวยดิ
กิโลไม่รู้
ฮะนี่น่ะ
ฮะ
เนี่ยทางนี้ก็
ต้นต้นน้อยเด้ฟักใหญ่
ทางนี้ก็นูตะอ้อยพวกเรียนูก็หมดห้อยนี่
ใช่ไหม
เออ
ตะวันเป็นเอง
ต้นใหญ่มันเลี่ยงแต่ต้นฟักรีบ
หน่อยไปมาแบบในกระนมบก
งบบ้านก็เธอจนอยู่พอ
อืม
ก็ตุ้มโมละไงจันติดนี่เปิดมันเปิดเช้าพอเปิดตั้งสี่โมงเย็นเว้ยถ้าเราเข้าบ่ายมันเปิดแต่เช้ายังได้มาใช่ไหม
พอละ
เปิดสี่โมงเย็นเราเข้าบ้านบ่ายสามก็จบขายดี
โอ้ประมาณไม่ใช่
ยี่สิบโลเหรอประมาณ
ยี่สิบ
อยากได้เยอะเหมือนกันเลยเนอะนี่ว่าจะเอาตั้งสี่ห้าสิบโลหนังไม่ทันแล้วเวลาหมดแล้ว
ยี่สิบกว่า โอ้ ยี่สิบกว่ายี่สิบแล้ววะ ต้นใหญ่น่ะฟักหน่อยฟัก
มาแล้วก็เอาไปเลย
ฟักเลียว
ใช่
ถ้าต้นรีบหน่อย
มาแล้วก็เอาไปเลย
อุ้ย ผักนั่นน่ะสวย
เออ ถ้าต้นรีบอะฟักดี
อันนี้อันนี้ลงแช่ช่องฟิตไว้กินเองยังไม่ได้ทักก็อันนี้ก็ฝากคนโรงงานด้วยนี่
เราแค่คืนนี่แหละกินแต่ข้าวโพด
พี่สาวพี่สาวแกไม่เอาแล้วแกบอกว่าให้ให้ซื้อให้โลนึงบอกไม่ต้องซื้อหรอกโลนึงเดี๋ยวจะเอาไปฝาก
นี่นะเนื้อสงสารก็เอา
อ๋อค่อยอยากได้เยอะกว่านี้ค่อยไม่ทันเวลาได้ไงวะเนี่ยขนาดนั้นน่ะนะนี่
เนาะ
พอเรามาช้าไงปกติขับรถจากบ้านต้องสามโมงครึ่งอ่ะ
มันยังไม่ตกเลยนะฝนมาตกนู่นแมวเมียวบี
อันนี้ออกมาเกือบสี่โมงแล้วนะ มันหมดเวลาซื้อนะสิ โอ้ มันไม่ค่อยสวยนะนี่ปีนี้ ปีนี้หักเองนะไม่ใช่ข้าวโพดเขาไม่สวยนะ หักเองไม่สวย
ค่ะ
มันไม่เต็มน่ะ มันแบบมันยังอ่อนอยู่เลยน่ะดู เนื้อไม่เต็มอ่ะ
นี่แหละเอาไปให้พี่สาว
เนี่ย อันนี้เนื้อเต็มอ่ะ ให้ลูกสาวนั่นน่ะ เนี่ย ขอเถอะใกล้มือเนี่ย บอกฉันยังไม่พอฉันออกไปไม่ได้
วันนั้นก็ไอมากับพี่ลีสองคนเมื่อวันอาทิตย์
พี่ลีเอาไปกี่โล
พี่ลีสิบเอ็ดโลหนูประมาณแปดโลมั้งโอ้ยสงสารแก
เฮ้ยพี่เปิดเต็มแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะกลับบ้านแล้วอู้ขาดหรือเปล่าเนี่ยหนึ่งกระเป๋า
เนื้อฟ้ายังมีฟ้า
ห้าสิบโลป่ะเนี่ย
เดี๋ยวไป
สองกระเป๋า มีเป๋าวะ เดี๋ยวเดี๋ยวลืมเสื้อ
เนื้อหนังอ่ะ
เนาะโอ้จ้ะเนื้อป้ามีบ้านนะพี่ ปามาช่วยถือ
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวเก็บอุปกรณ์ก่อนแป๊บเดียว
อุ้ยนั่นอย่าลืมตาช่างพี่นะมีไปเวียงไว้อยู่เนอะ
อู้นั่นเกือบ นั่นนั่น
อัน ไม่ต้องแช่งแล้วรู้สึกว่ามันหลอกเราเกินไปนี่ เนาะ
อืมใช่
ใช่ไหมเนี่ย
จ้ะ
เอาเดาให้เดากิโลเอาสอง
ยี่
สิบห้า
ประมาณยี่สิบห้าโล
อันนี้สี่สิบห้าโล
สี่สิบห้าใช่ไหม
ลองเดาไงกะว่าสี่สิบห้าโล หนึ่งอีกถุงนึงไง
หนูว่า
ประมาณสิบห้า
หนูว่าเนี่ยประมาณเกือบห้าสิบโล
สามสิบไป
โอ้
เนี่ยสามถุงเนี่ย
เยอะนะ
ไหน
ประมาณห้าสิบโล
อ๋อ
อ๋อถ้าสาม
นึกว่าถุงเดียวห้าสิบโลตกใจเดี๋ยว
นายรวมกันรวมกัน
ทีนี้พี่จะวางของพี่ห้าสิบโลชุด
พี่วันนั้นอ่ะหนูเต็มถุงอันนี้แค่นิดเดียวแปดโลอ่ะคิดดูอ่ะอืมเดี๋ยว
เหรอ
เดี๋ยวดู
นั่นเธอลืม
เขาบอกว่าสามฟักโล
ลืมจุด สี่สี่ฟักหาฟักเล็กขนาดนี้หาพี่น้องของเพื่อนค่ะ มาเก็บข้าวโพดเป็นเพื่อนกันนะคะ วันนี้กลับบ้านแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณสำหรับวันนี้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ โอ้ขนมนะคะ มาจากร้านไทยดูสิคะมีหอบทุกอย่างเลยนะคะ
วุ้นเส้นสี่ห่อค่ะ
ตั้งใจว่าจะเอาสี่สิบโลได้ยี่สิบสี่กิโลเองเนาะหมดเวลาก่อนเนาะ โอ้ยแซ่บหลายนะคะอ่าต้องแยกย้ายกันกลับบ้านแล้วนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
อยู่รบสรมกันหมดเลยใช่ไหมโอเคใกล้ๆกันเนาะ เดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้านะคะ อุ้ยเนาะหมดหน้าร้อนแล้วเนาะไม่งั้นก็พากันมาเลาะเล่นน้ำทะเลข้างบ้านเนาะเออหมดโควิดก่อนดีกว่าแล้วค่อยเจอกันเนาะ โอเคนะคะขับรถดีๆนะคะเดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้าค่ะ
อยากไปซ่อนกุ้งแล้ว
เดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วค่ะ โอ้โหอกหักเลยนะคะ ตั้งใจสี่สิบโลนะคะ ได้แค่ยี่สิบสี่โล